เมนูสำหรับวันนี้ ต้มยำขาหมู เรานำขาหมูไปลวกน้ำแล้วขึ้นมาพักเอาไว้ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เสร็จแล้วนำขาหมูใส่ลงไป เคี่ยวไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ขาหมูนิ่ม สุกเราก็จะมาใส่เครื่องต้มยำลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ผงนัว ชิมรสชาติ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูด เรียบร้อยเราก็จะยกขึ้นมาพักเอาไว้ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำพริกขี้หนูแห้ง ลงไปคั่วกับน้ำมัน สุกได้ที่เราก็ยกขึ้นมาพักเอาไว้ เราจะมาปรุงรสชาติ ต้มยำขาหมู ใส่น้ำมะนาวลงไป พริกแห้งที่เราคั่วเอาไว้ใส่ลงไป ชิมรสชาติตามที่เราชอบ ตามด้วยผักชีฝรั่งเป็นอันเรียบร้อย ต้มยำขาหมู